ถ้าคุณเลือกที่จะเลิกกับเขา เดินออกมา จบกับเขา คุณจะเจอใครใหม่ ในเร็วๆนี้ เอาเป็นว่าในในปีนี้หรือเปล่าดีกว่านะ อันนี้คือเห็นคนชอบถามกันเวลามาดูนะคะ คืออ่ะถ้าหนูเลิกกับเขาแล้ว หนูจะเจอใครใหม่ไหมคะ หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเป็น energy รวมๆ กองไพ่รวมๆ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เราจะมาดูกันว่าถ้าคุณเลือกเดินหนีออกมาจาก จบมาจากความสัมพันธ์ปัจจุบัน กับคนคนปัจจุบัน เพราะไม่ไหวแล้วคุณจะเจอใครไหม มีแนวโน้มไหมนะ ในตอนนี้ตัวคุณเป็นยังไงขอดูก่อน แล้วถ้าเกิด energy ของคุณตรงก็ลองไปต่อคลิปนี้ดูนะคะ คำทำนายในวันนี้ก็อาจจะเป็นของคุณ Five of Cups Ace of Swords แล้วก็ The Hangman เหมือนตัวคุณพยายามที่จะ move on แต่เป็นมองว่าตัวคุณก็ยังยัง ยังนึกถึงยังพะวง ยังรู้สึก ยังรู้สึก ยัง move on ได้ไม่เต็มร้อยนะ เออ แต่ดูเหมือนว่าคุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมั่นคงขึ้นในจิตใจแล้วล่ะ เป็นมองว่าอย่างนี้ ตัวคุณพยายามที่จะปรับทัศนคติปรับ mindset ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันเนาะ คุณ คุณยัง คุณยังลืมอดีตไม่ได้อะ เอางี้ดีกว่า คุณยังลืมเรื่องราวของคนเก่ายังไม่ได้หรอก เพราะคุณก็แค่คิดใช่ไหมว่าคุณจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณยัง ยัง ยังแบบยังโฟกัสอยู่ที่กับคนคนปัจจุบัน แล้วก็กับเรื่องอดีตของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เม้นมองว่าในบางครั้งอะ energy ของคุณ คุณอาจจะเริ่มมีใครเข้ามาคุยแล้วแหละนะ เออ ตัวคุณอาจจะเริ่มเปิดโอกาสให้กับใคร ไม่ได้หยุด เขาเรียกอะไร ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง เอานี้จะ energy ของคุณเป็นอย่างนี้ คุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง อาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณแล้วแหละ แต่ตัวคุณก็อาจจะยังแบบ เพราะลืมอีกคนนึง ตัด ตัดใจจากอีกคนนึงยังได้ไม่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเหมือนแบบ อ่ะ ยัง ยังกลับไปหาอดีตอยู่นะ อาจจะแบบไม่ได้มองถึงคนที่เข้ามาใหม่ๆ คนเข้ามา คนที่เข้ามาใหม่ๆ อาจจะแบบมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้ด้วยนะ สำหรับบางคนบางเคสนะคะ เออ แต่เป็นมองว่าตัวคุณเริ่มที่จะเข้มแข็งขึ้น เริ่มที่จะแข็ง เข้มแข็งขึ้น แต่เพียงแค่ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นเองนะ ที่จะหยุดกับ ที่จะหยุดแล้วก็จบกับความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน แล้วถ้าหากว่าคุณ จบกับคนปัจจุบันจริงๆจังๆ แนวโน้มที่คุณจะมีคนเข้ามา ภายในปีนี้เป็นยังไง Nine of Wands Seven of Cups โอ้ยมีมีเข้ามา มีเข้ามาให้คุณเลือกเยอะเลยแหละ แต่คุณยังสร้างกำแพงให้กับตัวเอง คุณอาจจะเข็ดจากความรักครั้งเก่านะ ความรักที่คุณจบไป คุณยังเข็ดอยู่อ่ะ มันเหมือนแบบยังเหนื่อย ไม่มองว่าคุณจะมีคนเข้ามาเยอะ มี choice ให้คุณเลือกนะคะ แต่ตัวคุณอาจจะแบบว่ายังยังไม่ได้แบบตัดสินใจตกลงใจกับใคร เพราะว่าดูเหมือนว่าถ้าคุณตัดสินใจอะ ถ้าคุณเลือกใครสักคนหนึ่งคนคนนั้นจะต้องพร้อมเต็มที่ คุณจะต้องรู้สึกเหมือนแบบ เพราะคุณอาจจะแบบเข็ดกับความรักครั้งเก่าแล้ว คุณจะคุณคุณจะเลือกคนที่เขาพร้อม คนที่เขาจะมา support คุณหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้กับคุณได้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 ดีกว่าคนคนเดิมนะ จะมีมาให้เลือกภายในปีนี้ แล้วแนวโน้มที่อาจจะมีแฟนที่เป็นแฟนกันเลย ที่เปลี่ยนสถานะเป็นแฟนเลยมีไหมดูสิ ดูสิ Eight Pentacles Page of Swords King of Cups มีนะ ดูดีๆ ดูดีๆ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ เป็นคนที่มี Justice ใต้สำรับด้วย เออ มีนะ ถ้าเกิดว่าคุณคุณเลือกที่จะจบกับคนคนนี้ แล้วดูเหมือนว่าความคนคนเขาเรียกอะไรนะ นี่คือเป็นเป็นเหมือนความรักครั้งใหม่เลยที่คุณเลือกเอง อาจจะเป็นคนที่จิตใจดี คนที่จิตใจดีคนหนึ่ง เข้ามา support คุณ support คุณในเรื่องของการเงินอะไรอย่างนี้ด้วยก็ก็ด้วยเหมือนกันนะ เออนิสัยเขาอาจจะดูเป็นแบบเด็กบ้าง มีอารมณ์ร้อนบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาดูเป็นคนที่จิตใจดีมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เออ มีแนวโน้มนะคะว่าว่าคุณจะได้มีแฟนใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณคุณเลือกดีๆ เพราะคุณจะมี choice เข้ามาแหละนะ ครึ่งปีหลังเนี่ยมองว่าภายในปีนี้ถ้าเกิดคุณเลิกเลิกจบกับคนเนี้ย คุณจะมี choice มีคนนั้นคนนี้เข้ามาให้คุณได้เลือก แล้วคุณจะเลือกคนที่ดีที่สุดแล้วแบบดีไม่ดีเขาก็จะเข้ามาแบบเออขอสถานะให้กับคุณเป็นแฟนเลย อะไรแบบเนี้ยนะไม่ได้แบบมาเล่นๆ โอเคไหมโอเค ขอบคุณมากๆที่ตามชมกันในวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ